เซลล์แข็งแรงนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ยูซาน่าคิดค้นสูตรอาหารเสริมที่มีคุณภาพสูง เพื่อให้สามารถดูแลสุขภาพของผู้คนบนโลกใบนี้ ให้มีความแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตามปณิธานของดอกเตอร์ไมรอนเวน ผู้ก่อตั้งและประธานบริษัทยูซาน่าเฮลท์ไซเอนซ์เราจะมาดูกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ยูซาน่าดูแลสุขภาพของคุณได้อย่างไรบ้าง และนี่คือผลิตภัณฑ์โปรฟลาวานอลเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเมล็ดองุ่นได้ชื่อว่าเป็น super antioxidant นะคะ เพราะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่า และมากกว่าวิตามินอีถึง ห้าสิบ เท่า มีส่วนผสมที่สำคัญคือไบโอฟลาโวนอยด์ที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยดูแลระบบการไหลเวียนของเลือด ทำงานร่วมกับวิตามินซีทำให้ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้นในการต่อต้านอนุมูลอิสระ โดยฟลาวานอลให้วิตามินซีในรูปของ แอสคอเบต จึงช่วยให้ระดับวิตามินซีในกระแสเลือดสูงกว่าวิตามินซีประเภทแอสคอบิกนะคะที่จำหน่ายทั่วไปในท้องตลาด และวิตามินซียังช่วยส่งเสริมการสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายได้อีกด้วย เรามาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของสารสกัดจากเมล็ดองุ่นมีอะไรบ้าง อันแรกก็คือช่วยดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือด จากการวิจัยของยูซาน่าและมหาวิทยาลัยบอสตัน พบว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่นและวิตามินซีช่วยให้การไหลเวียนของระบบเลือดดีขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือด ช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับหลอดเลือด โปรฟลาโวนอยด์ได้ชื่อว่าเป็นผู้คุมผนังหลอดเลือดที่ทรงพลัง โดยป้องกันปฏิกิริยาออกซิเดชันระหว่างอนุมูลอิสระกับไขมันเลว ซึ่งหากเกิดขึ้นจะทำให้หลอดเลือดอักเสบ และเสริมฤทธิ์กับวิตามินซี ซึ่งช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง ดังนั้นจึงช่วยให้หลอดเลือดต่างๆ ทั้งร่างกายแข็งแรง แม้กระทั่งหลอดเลือดฝอยเล็กๆนะคะ ก็ไม่เปราะง่าย เช่นอาการฟกช้ำ เส้นเลือดฝอยบริเวณขาและริดสีดวงเป็นต้น มีฤทธิ์ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดปกติ การป้องกันเซลล์ตับอ่อนไม่ให้ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ ทำให้ตับอ่อนสามารถผลิตอินซูลินได้ตามปกติ จากการศึกษาวิจัยกับอาสาสมัครนะคะ ด้วยการกระตุ้นน้ำตาลในเลือดให้สูงขึ้น แล้วให้รับประทาน หนึ่งร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัม พบว่าน้ำตาลในเลือดลดลง ปกป้องสมองและเนื้อเยื่อสมองจากอนุมูลอิสระ เนื่องจากเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหนึ่งในไม่กี่ตัวนะคะ ที่สามารถผ่านระบบกั้นระหว่างเส้นเลือดกับสมองไปได้ มันจึงสามารถปกป้องสมองและเนื้อเยื่อประสาทจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน จึงช่วยป้องกันความเสื่อมของสมองได้ คุณสมบัติในการช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน และยับยั้งการสลายของคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นผิวหนังเมื่ออายุมากขึ้น และถูกทำลายลงโดยอนุมูลอิสระ รวมทั้งการไหลเวียนที่ดีของระบบเลือด จึงช่วยให้ดูแลผิวพรรณให้ใสกระจ่าง มีความยืดหยุ่น ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้มีความสมดุลและแข็งแรง การทำหน้าที่ร่วมกับวิตามินซี ทำให้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงประสิทธิภาพมาก ทำการต้านอนุมูลอิสระในทุกๆเซลล์ของร่างกาย ช่วยปรับสมดุลสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้และก็หอบหืดนะคะ เนื่องจากมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่สูง ดังนั้นจึงช่วยยับยั้งการก่อตัวของเซลล์เนื้อร้าย โดยการเปลี่ยนเซลล์ที่เกิดอนุมูลอิสระให้เป็นเซลล์ดี และสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์เม็ดเลือดขาว โดยเฉพาะ เอ็น เค เซลล์ หรือว่าเซลล์นักฆ่านะคะ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในการเข้าทำลายเซลล์เนื้อร้าย เพื่อคำตอบของการมีสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว อย่าลืมเลือกผลิตภัณฑ์ยูซาน่าในการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักนะคะ